ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง โดยทีมข่าว สวทเบตง
รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำคณะทำงานลงพื้นที่เยี่ยมจุดตรวจศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่อำเภอทานโตและอำเภอเบตงจังหวัดยะลาพร้อมมอบของใช้จำเป็นให้กับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานพร้อมกำชับให้ปฏิบัติงานอย่างเข้มงวดควบคู่กับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้านายก้องสกุลจันทราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำคณะทำงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่อำเภอทานโตและอำเภอเบตงจังหวัดยะลาพร้อมได้มอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นในการปฏิบัติงานให้กับเจ้าหน้าที่รวมถึงได้พูดคุยให้กำลังใจและกล่าวชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่เสียสละเวลาในการปฏิบัติงานเพื่อดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้กล่าวเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างจริงจังและต่อเนื่องเพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินซึ่งมีการคุมเข้มระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนพร้อมทั้งขอให้ประชาชนเดินทางด้วยความปลอดภัยใช้ความระมัดระวังตามมาตรการป้องกันอุบัติเหตุรวมถึงความปลอดภัยในการป้องกันตนรวมถึงความปลอดภัยในการป้องกันตนเองในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่บ่อยๆค่ะต่อกันที่วันที่สองสัญจรปลอดภัยอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเกิดอุบัติเหตุหนึ่งครั้งผู้บาดเจ็บหนึ่งคนยังไม่มีผู้เสียชีวิตศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันที่สองของการรณรงค์สัญจรปลอดภัยช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้สรุปข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนอำเภอเบตงเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์หนึ่งครั้งเสียหลักล้มในพื้นที่ตำบลตะนอแมเราะมีผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงหนึ่งรายอายุสามสิบห้าปีโดยหน่วยกู้ชีพขั้นพื้นฐานนำส่งโรงพยาบาลเบตงสาเหตุเนื่องจากขับรถเร็วเกินกำหนดทั้งนี้อำเภอเบตงได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์จำนวนสามจุดคือจุดที่หนึ่งจุดตรวจป้อมสอรทางเข้าเมืองเบตงจุดที่สองจุดตรวจสามแยกบ้านนาคอยหมู่ที่หนึ่งตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลาและจุดที่สามจุดตรวจสถานีตำรวจภูธรไอโยเวงกมสามสิบหกหมู่ที่สามตำบลไอโยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาโดยได้บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตั้งจุดตรวจจุดบริการและด่านชุมชนคอยดูแลและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนตลอดเทศกาลสงกรานต์พร้อมได้ขอความร่วมมือประชาชนในการปฏิบัติตามวินัยจราจรแบ่งปันน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางและปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้